ยิ่งกว่าโลกเดือดอีกค่ะ ยู เอ็น ได้ออกมาพูดว่ามนุษย์ได้เปิดประตูสู่ขุมนรกแล้ว เพราะว่าเราปล่อยให้วิกฤตสภาพภูมิอากาศเนี่ยเลวร้ายลง อันโตนิโอ กูเตเรส คนนี้ค่ะ เป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นะคะ และเขาคนนี้เองนี่แหละค่ะที่เป็นคนเปลี่ยนนิยามของภาวะโลกร้อนให้กลายเป็นภาวะโลกเดือดไปก่อนหน้านี้ และล่าสุดค่ะในการประชุมสุดยอดว่าด้วยความทะเยอทะยานด้านสภาพอากาศของสหประชาชาติณมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่นายกเศรษฐาของเราเดินทางเข้าไปร่วมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในช่วงตอนหนึ่งของการเปิดงานประชุมค่ะ กูเตเรส เขาก็ได้ออกมาพูดด้วยความโกรธเคืองทันทีนะคะว่ามนุษย์เนี่ยได้เปิดประตูสู่ขุมนรกแล้ว เพราะว่าเราปล่อยให้วิกฤตสภาพภูมิอากาศเลวร้ายลง เขาพูดว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Humanity has opened the gates of hell. Horrendous heat is having horrendous effects. Distraught farmers watching crops carried away by floods, sweltering temperatures spawning disease, and thousands fleeing in fear as historic fires rage.
การที่เขาพูดแบบนี้นะคะ เป็นการโจมตีกลุ่มประเทศร่ำรวยและอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิล เพราะที่ผ่านมาค่ะ ประเทศร่ำรวยเนี่ยยังคงเป็นผู้ปล่อยคาร์บอนมากที่สุด หลังจากการประชุม คอป ยี่สิบเจ็ด ที่เกิดขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประเทศร่ำรวยเนี่ยเขาสัญญาว่าเขาจะจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือประเทศยากจนในการต่อสู้และก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แต่จนแล้วจนรอดค่ะตอนนี้เงินยังขาดอยู่อีกเยอะมากเลยและกูเตเรสยังบอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าประเทศยากจนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นกลุ่มประเทศที่ปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุดแล้ว แต่ที่ผ่านมาค่ะเขากลับเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และคำสัญญาที่ประเทศร่ำรวยให้เอาไว้ก็ยังไม่เห็นเป็นจริงสักที มีผู้นำประเทศกว่า หนึ่งร้อย ประเทศถูกขอให้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้นะคะ เพราะว่า ยู เอ็น ถือว่าคนเหล่านี้มีความทะเยอทะยานในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเพื่อให้บางประเทศที่เข้ามาเนี่ยรับรู้ถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่โลกกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งเขาเองนี่แหละที่เป็นตัวการ ซึ่งก็เหมือนกับเชิญมาเป็นเป้าให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะเราก็ต้องจับตากันไปยาวๆนะคะ เนื่องจากว่าปลายเดือนพฤศจิกายนหรือว่าสิ้นปีนี้ค่ะจะมีงานใหญ่ที่ชื่อว่า คอป ยี่สิบแปด Conference of the Party การประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ก็จะเป็นการรวมตัวกันของผู้นำในแต่ละประเทศทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะในการเข้ามาหารือแล้วก็อัปเดตสถานการณ์วิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ว่าประเทศของคุณเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างกำลังทำอะไรอยู่และในอนาคตจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้โลกของเราดีขึ้น ดังนั้นมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับปลาเยอะๆนะคะ ติดตามเรื่องราวข่าวสารได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ spring news dot co dot th Keep the world เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลกค่ะ